ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่เกม One Piece เช่นเคยนะครับ ก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นแบบไต่แรงโดยการที่เราจะเล่นจำนวน 5 เกมนะครับผมก็ประมาณนั้น 1 ทีมก็จะมีจำนวน ก็ง่ายก็คือทีมเราจะมีจำนวน 3 คนนะครับผมก็คือวันนี้เราจะมาทำการสุ่มแบบไต่แรงนะครับ ทุกคนก็คือเราจะมีตัวละครที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวละครที่ ทางเกมเขาแจกมาให้เราเล่นนะครับ โอเคประมาณนั้น โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปหน้าแรงกันดีกว่า แล้วก็เราจะไปทำการสุ่มคู่แรกทีมแรกของเรา ว่าเราจะไปเจอตัวละครแบบไหนหรือคู่ต่อสู้แบบไหนนะครับผมก็เชิญรับชม กับ ความสนุกความมันความฮาความ แบบดูได้เรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณนั้นครับผมโอเคครับกดเริ่มคู่แรกเลยดีกว่า เดี๋ยวตัดไปหน้าเกมมาครับผมคู่แรกของเรา ตัวละครที่ผมจะแบนก็คือจะเป็นแชงคูดนะครับ แล้วก็นิโคโรบินดีกว่า โอเคประมาณนี้นะผม ตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นก็คือ เดี๋ยวขอจัดแบบเป็นนักดาบ สามพลเรือโทนะผมเฮ้ย สามทหารเสือ ก็เป็นพลเรือเอกพลเรือโทมาประมาณนั้นครับผม มาเดี๋ยวผมใช้ เอาคียี่เป็นตัวละครตัวแรกนะครับผมแล้วก็กราฟนะครับผม เดี๋ยวมาเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า ทีมแรกของเราครับผมเจอแบบเดือดๆหน่อย ขอเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับ เปี้ยงโดนเหมือนกัน โอ้ยโดนว่ะ ช่วยหน่อยสวย โดนครับโอ้ยโดนว่ะ โดนหนวดขาวเล่นอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วว่ะโอ้โหดเกิน ใจเย็นพ่อหนวดขาวโอ้โหเกาะแตกเลยครับทุกคน มันต้องอย่างนี้ดิวะ ขอหน่อยนกบินไป เจียงเตียงเตียงแล้วก็ตึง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 ไหมอ่ะตึงไหมตึงบอตึงบอ โดดใส่มัน เรียบร้อยครับ หนวดขาวโดนอาโอคีแยกแช่แข็งไป มาครับ เจอกับตัวละครตัวที่2ของเรา อุ้ยโดนว่ะ ถีบย้อนหน้ามัน สวยสวย
そうやって人を見かけで判断するな。
โดน สโมเกอร์ร่างนี้ก็คือโหดมากเลยทุกคน ก่อแตกดิ สวย เฮ้ย ไอไวโอ เรียบร้อย ตัวละครตัวแรกของเรา มาครับผม มาเจอกราฟหน่อยดิ ทุบหัวมัน อยู่ไหนวะนะ โอ้โห สุดเกิน สโมเกอร์นี่ตัวต้องแบนซะมั้งเนี่ย โหดจัด โอ้ย โดนอย่างเงี้ย เนี่ยตัวไอตัวนี้มันคือมันกันแทบจะไม่ได้เลยนะทุกคน โอ้โห โหดเกิน สโมเกอร์ สโมเกอร์เอากราฟผมแล้ว เอ้า โดนกันคืนเฉยว่ะ เรียบร้อย สโมเกอร์มีตัวกันนะ มาครับเซนโทโมรุของเรา โอ้โห โกงมาก โอ้โห สุดเกิน สโมเกอร์ โกงจริง โอ้โห โอ้โห โดนจริงๆ โดนโกง ตัวละครสุดโกงเลยเนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ได้แบนด้วย อย่าหวังพึ่งเลยนะ คู่แรกเนี่ย ไอทีมแรกผมเนี่ย มึงทำอะไรกูนักหนาวะเนี่ย ปุ้ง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  เรียบร้อย ทีมแรกของเราก็แพ้ไปเพราะว่า โดนโคตรโกงอะ <laughs> สโมเกอร์ตัวเนี้ย เราต้องแบนซะแล้ว โอเคครับผม มาคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับผม ทีมที่2นะครับผม ทีมแรกเราได้แพ้ไปนะทุกคน เดี๋ยวไปดูทีมที่2ของผม เราแบนสโมเกอร์กับแชงคูดนี่แหละ เพราะว่ามันโกงจริงๆ มาครับ ยังอยู่กับ RO คี เดี๋ยวก็ขอเปลี่ยนเซนโทโมรุเป็นใครดี นี่ ล็อบรุจินะครับผม มา เปลี่ยนแค่นี้พอ แล้วเราก็แบบผมเอากราฟที่เอากราฟลงไปเพราะว่าเอาไปฝึกเล่นด้วยนะครับทุกคน มาตัดมาหน้าเกมทุกคน โอ้โห เลือกตัว ละครสุดเก่ง นามิในเวอร์ชั่น ชุดว่ายน้ำ ว่าแล้วมึงนานทำไมเนี่ย โอ้โห โกงมาก ทุบ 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 สวย ทิมทิมทิม เตะ โป่ง โป่ง จิ้ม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  ก่อแตก มาขอใช้หน่อยโป่ง ทิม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 จวงเดชนีหมอนทองไม่ใช่หมอนทองถ้าเป็นหมอนทองในทุเรียน มาเรียบร้อยครับนามิเรากำจัดตัวที่แบบแก่ง ออกไปแล้ว โป่งโป่งโป่งมาหมวดขาวเหรอจับหน่อยทุ่มทุ่ม ทุ่ม ทุบแล้วก็เตะโป่งแล้วก็กลายร่างเป็นเหมือนเดิมแล้วก็รัวโซ สุดเกิน แล้วก็ทิมอุ้ยอุ้ย โป่ง จับจิ้ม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 อุ้ย โอ้ย โอ้ยโดนหัวขาวสับยับเลย โหดโหดเกิน โหดเกินมนุษย์มนาแล้วมึง ไอ้หนวดขาว เทม ขอจับหน่อยแล้วก็ทุบทุบ ทุบ ทุบอีกที กลายร่างมันเหมือนเดิมฟิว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  ปึ้งแล้วก็ใช้อันตีหน่อยปาดครับผมล็อกรุจิ จัดไปหนึ่งยกเตะ แล้วก็ใช้ปืนใหญ่บอมบอม เรียบร้อย หนวดขาวไปคุยกับลากเงาะ มาครับล็อกรุจิเจอ ลูฟี่ อุ้ยโดนว่ะ ลอยลูฟี่ใจเย็นลูฟี่โอ้โหลูฟี่เตะยับเลย โอ้โหลูฟี่เตะยับเลย อะไรขนาดนั้นน่ะลูฟี่ จับทุบทุบ ทุบ แล้วก็งัดขึ้นโป้งแล้วก็ กลับเป็นร่างเดิมแล้วก็ใช้โซ ทีมก่อแตกครับ แล้วยิ้มยิ้มจิ้มจิ้มจิ้มเตะ อย่างรวดเร็วรวดเร็วแล้วก็จับโทบอีกโทบโทบ โทบ ก่อแตกครับ กลับเป็นร่างเดิม จิ้ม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  กลายเป็นเสือแล้วก็ใช้อันติปิดบัญชีโบง ล็อบรุจิเก็บ2ต่อย งัดขึ้นไปเตะแล้วก็ใช้ท่ายิงระเบิดบอมบุ้ม เรียบร้อย ไปคุยกับลากเงาะกับหนวดขาว <laughs> เก็บ3ครับล็อบรุจิคนเดียว CP9 ที่เก่งที่สุดในโลก เรียบร้อยครับคู่ที่2เราก็ชนะไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอ้าวขอ ถือว่านับเป็นคู่ที่3ไปแล้วทุกคนเขาขอมาเราก็จัดให้ แบนก่อนเราขอแบนก่อนนะ แบนสโมเกอร์ครับผมคู่ที่3ของเราขอเปลี่ยนเป็นกราฟ ผมนี่ขอเปลี่ยนเป็นโซโลนะ นี่ครับผม ไม่เอาเนี่ยเขาให้รอกันเนี่ย ผมนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนี่ขอเปลี่ยน คิริวไม่เอาเล่นยาก นี่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นคูม้านะครับผม มา กราฟดีกว่าน่าจะเก่งกว่าขอเป็นกราฟนะครับ คูมะ กดครับแล้วก็รอเขาเหมือนเดิมไม่รู้ว่ารออะไรนานมากด้วย โอเค ตัดข้ามมาเลยครับผมเข้าสู่สงครามรบเขาก็ยังเล่นตัวเดิมนะทุกคน แต่ผมเปลี่ยนนะ เป็นคูมะมาเปิดหัวให้นะครับผมแล้วก็ล็อก ล็อบรุจิแล้วก็ เอาอีกทีโอง โอง โองระเบิด มา ทุบทุบทุบ ทุบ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 ก่อแตกครับนามิ เราตั้งป้อมยิงเลยครับปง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  ปงปง ปงแล้วก็เปิงปงอีกทีที่ ทุบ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 ดิ ใช้ท่า skill หน่อยโปงแล้วก็โปง โปง ตั้งเป้ายิง โอ้ยโดนว่ะโดนว่ะ ช่วยหน่อยดูซบทุบทุบเรียบร้อยครับนามิ ไปคุยกับลากเงาะ มาครับผมต่อ ด้วยหนวดขาวปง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  ปงทุบ ปง แล้วก็ตวัดแล้วก็ ทุบแล้วก็ช่วยอีกอุ้ย ตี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 ปง โอ้ยโดนว่ะ โดนโดนโดนคุมาโดนยับ โอ้โหโดนยับมันเอายับเลยรอบเนี้ย มาดิ มาดิ มา อง โอ้ย โดนว่ะ โอ้โห โดนยับ ก่อแตกแล้วทุกคน มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันค่อยสูสีเนี่ย อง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 ขอหน่อย ปึ้ง ไปคุยกับลากงอซะ หนวดขาว อุ้ง อุ้งระเบิด โอ้โห นึกว่ายิงคอมมานโด สวย โป้ง เรียบร้อย คอมมานโดเล็ก <laughs> หนวดขาว อันนี้คู่ที่3นะทุกคน โป้งโป้งโป้ง งัด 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 แล้วก็ตบ ตบ หายไปไหนอ่ะ อุ้ย โดนว่ะ โอ้ย โดน โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วทุกคน กูม้าผม มาครับเจอกับล็อกรุจิหน่อย กายล่าง จิ้ม จิ้ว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  เร็วโซ่ ปงปงขอจับหน่อย ไม่โดนว่ะ ทุบ กลับร่างเดิม โซ่ ปง จิ้ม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  จิ้ม เตะอีกรอบนึง กายล่างเหมือนเดิม แล้วก็จิ้ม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 เกาะแตกก็ทุกคน เตะ โอ้โห โอ้ยโดน โอ้โห ลูฟี่กดแบบกดยับเลย อุ้ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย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 ท่อสว่าน สวดสวด โอ้โหโดนแล้วโดนลูฟี่ยับว่ะ โอ้โหไม่ออมมือให้เราเลยเหรอ มาโซโซ จุ้ง ตายครับผม ไปคุยกับลากเงาะลูฟี่ในคู่ที่3ของเราเราก็ชนะไปอีกแล้วนะครับผม โอเคเรามาคู่ที่4ต่อเลยครับ คู่ที่4นี่คือเราจะไม่กดรับเขาแล้วนะเขาเนี่ยไม่เอาครับคู่ที่4คู่ที่4เราไปเจอคู่ใหม่ดีกว่าเพราะว่าเจอคู่ที่3 2กับ3ผมก็ชนะไงต้องไปเจอคู่ที่4นะทุกคน มาครับคู่ที่4ของเรา ขอแบนเหมือนเดิมนะสโมเกอร์โอเคเราขอเปลี่ยนตัวละครนะครับผมเป็น กราฟ อาโอคิยิเหมือนเดิม ขอเปลี่ยนเป็นนี่ คิริวแห่งสายฝน ใช้คิริวเป็นตัวแรกครับผมมา อดีตพลเรือโท อดีตทหารเรือ คิริว อุ้ยคิยิมันชื่ออะไรผมจำชื่อแกไม่ได้เนี่ยผู้หญิงอะ เท่ด้วยมา skin ใหม่ไปมาตัวละครใหม่ด้วย อุ้ยแรงไหมนะ เอ้า เอาโดนนี่โดนนี่โดนนี่อย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยท่าโหดกว่าเดิมว่ะทุกคน อุ้ยท่าโหดกว่าเดิมว่ะ อุ้ยโอ้โหโคตรแรงอ่ะเท่ด้วย เกินไปไหม มา ใช้หน่อยขอหน่อย โดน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  มา ขอใช้อันตีหน่อยคิริวโคตรเท่ มาครับผมคิริว โอ้ดาบมีฟันนี่เลือดจาน เรียบร้อยเลือดกระจาย มาสโมเกอร์วะ อุ้ยโดน โอ้ย ใจเย็นตายแน่เลยสโมเกอร์ฆ่าผมแล้วเรียบร้อยครับ ล้างแค้นให้ ทหารเรือหญิงมาครับผมเจอ บุรุษแห่ง บุรุษกราฟ โอ้โหโดน ปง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 ช่วยหน่อย โอบ กระทืบโดนศอกครับ โดนบล็อกไว้หมดเลยเนี่ย โอ้โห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 สโมเกอร์ใจเย็นนะ โอ้โหสโมเกอร์หนีอย่างเดียวเลย โอ้ยสโมเกอร์ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอใช้อันตีหน่อยมาลูกระเบิดยักษ์ อย่างเท่ โคเต้เลยวงเรียบร้อยระเบิดโอ้งสโมเกอร์เกือบเรียบร้อยไปแล้ว อ้าว โดนริวมะทุกคน เรียบร้อยผมอะ ยังไม่ตายง่ายๆหรอกเว้ย ช่วยหน่อยทุบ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 ก่อแตก เฮ้ยหลับหลับ เรียบร้อย ไปหน้าไปยืนหลับหน้าหมอเขา <laughs> ดูที่เสียงเรา ช่วยหน่อยสันจิไม่โดนวะ สโมเกอร์ใจเย็นนะอุ้ยโหดมากโหดมาก โหดจริงๆทุกคน โอ้โอ้เออเออ โอ้โห
おいおい。そうやって人を見かけで判断するな。
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เรียบร้อยทุกคนสโมเกอร์ก็สโมเกอร์แล้ววะ โดนวะ ถีบยอดหน้ามัน
そうやって人を見かけで判断。
เออโดนว่ะCP9 อีกตัวที่แบบโหดจริงๆนะไอตัวนี้ ถ้าเล่นในเกมถ้าเล่นเป็นนะ เอ้ย เรียบร้อยผมอ่ะ
よく狙って当ててみろ。
เอาอีคีเรียบร้อยครับผมคู่ที่4เราก็แพ้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่5คู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะครับผม ไปดูคู่ที่5กันเลย ว่าเราจะเจอใครนะครับผม มาครับในคู่ที่5ของเราเราจะแบน ซันจิกับสโมเกอร์ ได้ มีตัวเล่นไหม โอ้โหมันแบนไอ้นี่ แบนแชงคูนะครับผม ขอเปลี่ยนเป็นใครดีลูฟี่ดีกว่า มา กราฟขอเปลี่ยนตัวละครนะครับผมกราฟขอเปลี่ยนเป็น โซโลนะครับผมมา3ตัวละคร ก็เจอโซโลลูฟี่แล้วก็เอสมาดาคีนะครับผมของเราก็ลูฟี่ โซโลแล้วก็อาโอคินะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เรียบร้อยไหม โอ้ ไม่ได้เล่นลูฟี่นานมากเลยนะ ก่อแตกด้วย อืม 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 เออ เออก่อแตก เออ ลาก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 แล้วก็ต่อย ต่อย หมัดช้างเตะลวดแล้วก็หมัดช้างอีกหนึ่งครั้ง มันฟื้นแล้ว ต่อย ก็มาดีครับ ก็มาดีครับ ปึ้งเรียบร้อยใช้ฮาคิราชันปิดฉากครับ มา โอ้เกือบโดนวะ อืม อืม ต่อย ต่อย หมัดพลังช้างหมัดพลังช้างก่อแตกไหม เตะอีก หมัดพลังช้าง หมัดพลังช้าง หมัดพลังช้างก่อแตกครับทุกคน หมัดพลังช้างมา โดนลากต่อยแล้วก็ใช้ฮาคิราชันเก็บอีกทีครับผม อุ้ยโหดมากลูฟี่ไม่ได้เล่นนานมันต้องเป็นจังหวะทุกคน เตะลวด เตะ กระแทก แล้วก็หมัดช้าง หมัดช้างอีกครับผม โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้โหโดนบึมโดนบึมโดนลูกไอเอสบึม เอสเหรอเอสเหรอ เตะลวดเตะลวด กระแทกไปอีก ต่อยก่อแตกครับทุกคน อุ้ยโดนวะ เรียบร้อยไหมเนี่ย มา ดิกลี่ ใช้ฮาคิเกาะ กระทืบ กระทืบ ยังให้โอกาสกระทืบเรียบร้อยโดนหมัดทีเดียวครับลูฟี่เก็บหมด3ตัว นี่แหละคือราชาโจรสลัดตัวจริง สุดท้ายเราก็ชนะนะผมก็คือชนะ4แพ้1นะครับผมก็หัวคู่นี้ก็คือมันสุดๆไปแล้วเพราะว่าเก็บ3ตัวละครเลยนะครับผม โอเคครับผมก็คลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ